สวัสดีครับ วันนี้มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะฮะก็ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรานะครับคนไทยใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยนะแล้วก็ตอนหน้าผมตรงนี้นะครับเป็น อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะฮะรุ่น หนึ่งจุดเก้า DVD ขับ สอง นะครับตัวฉลอง หกสิบ ปีนะฮะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาเข้มอย่างหล่อเลยนะครับ ตัวนี้ออปชั่นมาครบเลยนะครับ ราคาตอนนั้นเนี่ยป้ายแดงขายอยู่ล้านสี่เกือบล้านห้านะ แต่ว่าตอนนี้มือ สอง หายไปครึ่งนึงแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ เลขไมล์แสนหกนะฮะ รถประวัติศูนย์เลยนะครับ สีเดิมสีเต็มนะฮะ ไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้พูดแล้วอาจจะเชื่อกันยาก ที่สำคัญคันนี้สามารถเอาเลขถังไปตรวจสอบประวัติที่ศูนย์อีซูซุได้นะเป็นไงนะครับ มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าคันนี้สวยเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ราคาดีมากนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ จับต้องได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ขายอยู่ แปดแสน กว่าบาทนะ ในโฉมนี้นะครับ ตอนนี้ข้ามปีมาราคาก็ปรับลงนะครับ ในโฉมนี้ก็ต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยนะฮะ มือสองหาค่อนข้างยากนะครับ ปกติสีขาวมุก สีเงิน สีดำเนี่ยมีกันเยอะนะฮะ แต่ว่าสีเทาเข้มเนี่ยมือสองหายากนะสภาพกิ๊บๆไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้มาหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยว่าจะกิ๊บขนาดไหน ในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองเลยนะครับ เดี๋ยวพาไล่ชมเลย แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันก่อนนะครับ กดรูปนิ้วโป้งนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะอ่ะว่าแล้วไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า DVD ขับ สอง เกียร์ออโต้นะครับ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะ เป็นตัวรุ่นฉลอง หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยหายากด้วย โฉมนี้เนี่ยบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เนี่ยออปชั่นเนี่ยสังเกตเลยว่ามาแน่นๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime นี่มาครบหมดนะ ไฟตัดหมอกแท้โรงงานหมด กระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นนะครับ เงาเงา clean clean นะครับ เป็นกระจังหน้าเดิมนะฮะ นี่ด้านนี้ก็ดูเลยฮะ โคมไฟใสๆ clean clean นะครับ คลิกๆ ไม่มีแตกหักครับ รอยร้าวไม่มีไม่เจอแน่นอนนะครับ กันชนหน้านะครับ คุมโทนเลยนะฮะ จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นโทนสีเทาอ่ะเห็นไหมฮะ ก็จะตัดกันนะครับ ดูรถดูไม่โล่งๆนะ ดูมีอะไรว่ากันเถอะนะครับ ดูสวยงามโดดเด่นทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับ ตีโป่งซุ้มล้อนะครับ นี่มาอย่างนี้เลยนะครับ รถสีเดิมสีเต็มนะครับ เหลี่ยมมุมเหลี่ยมคิ้วนี่มาคมๆแบบนี้เลยนะฮะ รับประกันเลยครับว่านี้สีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ นี่เจอเลยฮะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางเหลือหนาๆนะครับ ใช้งานได้แบบโอ้โหสักพักหนึ่งเลย อย่างน้อย สองหมื่น โลอย่างต่ำนะ ค่อยเปลี่ยนนะครับ ดอกยางเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้วิ่งไปเลยนะฮะ อ่า นี่ภายในหัวกะโหลกซุ้มล้อนะครับ ดูเลยนะฮะ โครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่อาจจะมีเลอะบ้างธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราสปาเก็บงานให้นะ รถเข้าใหม่ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะว่าตัวกันชนหน้ากับ body เนี่ยนะครับ แนบชิดสนิทกันเลยนะครับ อันนี้สภาพกริบมากนะ เห็นไหมฮะ ไม่มีอ้า ไม่มีเพเยอเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเนื้อสีเนี่ยนะครับ ดูใกล้ๆนิดนึง ตัวนี้จะเป็นโทนสีเทาเข้มนะครับ จะเป็นโทนสีเทาเข้ม ถ้าออกแดดก็จะออกเป็นเทาออกคล้ำๆหน่อยนะฮะ เออ ดูเท่ดีนะนะครับ ถ้าไม่ธรรมดาเลยสีเนี้ยนะฮะ แล้วก็ อ่ากระจกมองข้างนี่มาพร้อมไฟเลี้ยวมาครบหมดนะครับเป็นโครเมียมซะด้วยนะบันไดข้างนะครับนี่ของเดิมโรงงานนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับขอบจะเป็นโทนสีเงินแบบนี้เลยนะแท้ตรงรุ่นนะครับสภาพกิ๊บกิ๊บนี่ดูตรงรอยต่ออะไรต่างๆเห็นไหมสมบูรณ์เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันต่อเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยข้างในนี่อย่างสวยอย่างหรูนะผมบอกให้นี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับคุมโทนสีเบจทั้งหมดนะเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับผมเรียกเบาะลายนี้ว่าเบาะลายซิกแพคนะเห็นไหมฮะนี่จะเป็นก้านๆก้ามๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับปรับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้ยังเป็นแอร์บิดแอร์หมุนอยู่นะใช้งานง่ายๆเลยสะดวกสบายนะครับแล้วก็หน้าจอมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับใช้งานง่ายๆครับเป็นใส่ ดี วี ดี เล่น ดี วี ดี ได้นะตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction หุ้มหนังนะนี่มี cruise control มาให้นะครับสภาพกริบเลยนี่ไม่มีถลอกนะฮะสมบูรณ์เลยพร้อมใช้งานนะครับถามว่าริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยนะรถมือสองนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่เลขไมล์ดูเลย หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์แน่นอนนะครับแผงคอนโซลกิ๊บกิ๊บนะครับไม่มีแตกหักไม่มีคราบกาวนะครับนี่แล้วก็ส่วนต่อมานี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ามาครบหมดแล้วนะครับพรมเพิ่มนี่มาครบแน่นคันไปหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูคุมโทนเป็นลายไม้นะครับนี่คือออปชั่นเดิมโรงงานนั้นเนี่ยเนี่ยแผงตัวเนี้ยนะครับมีให้ทั้งประตูสี่บ้านเลยอ่ะสี่ด้านเลยมาสี่บ้านเลยล่ะนี่เห็นไหมฝั่งของผู้โดยสารฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะโทนนี้เนี่ยสวยงามนะครับนี่หลังคาเนี่ยไม่มีคราบยันนะฮะอ่าไม่มีขุยเลยนะสภาพกริบมากนะครับเดี๋ยวพาดูข้างหลังกันต่อนะครับอ่ะดูโครงสร้างหน่อยดีกว่านี่น็อตประตูฝั่งนี้เดี๋ยวพาวนดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะฮะเห็นไหมไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับ ด้านหลังเปิดมาเลยนี่ เห็นไหมฮะดูเนื้อเบาะนะครับอ่านี่คือผมจะเน้นรีวิวสภาพเลยนะคันนี้นะครับรถมือสองนี่เรื่องของสภาพรถเรื่องของโครงสร้างนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อนะครับสังเกตให้ดีดูให้ดีนะครับด้านบนนะครับนี่โฉมนี้บอกเลยออปชั่นมาแน่นมีจอกลางมาให้เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับมีเจ้าตัวเล็กนะเนี่ยเปิดหนังเปิดการ์ตูนให้น้องดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความเย็นไม่ต้องกลัวเลยรุ่นนี้แอร์สามแถวนะครับเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนแล้วก็แอร์หลังเนี่ยปรับแยกกับแอร์หน้าด้วยนะครับจะเอาเบาเอาแรงนี่ปรับเองได้เลยเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นพัดลมแยกสองตัวนะครับอ่าแล้วก็แผงประตูเช่นเดิมเลยเห็นไหมเป็นลายไม้แล้วก็เนี่ยพักแขนกับตัวผนังของตัวประตูเนี่ยเป็นเป็นหุ้มหนังมานะครับจะไม่ใช่พลาสติกนะจะเป็นหนังนุ่มๆเลยนะครับสังเกตดูเนื้อตะเข็บคมๆนะครับคันนี้ต้องชมเลยนะว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับแทบไม่แบบโอ้โหไม่สมบุกสมบันเลยอ่ะนะฮะตำหนิคันนี้มีน้อยมากนะครับเรื่องของตัวเนื้อสีเนี่ยขนแมวมีบ้างนะครับรถมือสองนะแต่ว่าเราสปาเก็บงานให้ก็ใหม่เหมือนเดิมนะครับนี่กันชนท้ายเห็นไหมเหมือนกันชนหน้าเลยจะตัดขอบด้านล่างเนี่ยเป็นโทนสีเงินนะครับออกเทาๆเท่ดีเหมือนกันแล้วก็โลโก้รุ่นหกสิบปีนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะไอ้โลโก้นี้เนี่ยจะมีกับ รถแบรนด์อีซูซุเนี่ยเฉพาะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันไปตกปีที่ครบรอบ หกสิบ ปีของแบรนด์อีซูซุพอดีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน rare item เหมือนกันนะ มิวเอ็ก รุ่น หกสิบ ปีเนี่ยก็เหมือนกับ Fortuner รุ่น ห้าสิบ ปีแหละที่หากันให้ควักในตอนนี้นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูมิติของห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ เปิดขึ้นมานี่โอ้โหเป็นไงอย่างกว้างอย่างเท่เลยเบาะพับเรียบจะต่างกับ Fortuner นะที่เขาจะพับขึ้นซ้ายขวาใช่ไหมของ มิวเอ็ก เขาพับลงไปเรียบๆอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของเก็บของได้นะฮะมีมาให้ครบนะครับนี่ดูเลยพับเรียบแบบนี้เลยถ้าเกิดเราพับเนี่ยเบาะแถวสองลงไปอีกเนี่ยก็จะเรียบไปถึงข้างหน้าเลยนะครับเบาะแถวสองเนี่ยพับแยกหกสิบ สี่สิบนะส่วนเบาะแถวหลังพับแยกห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าเขาปรับขึ้นมานั่งได้ผมจะดึงให้ดู นะครับนี่ดึงมาอย่างนี้นี่ก็จะได้มิติ ประมาณอย่างนี้นะผมให้ดูฝั่งนู้นดีกว่านี่มองดูตรงนี้น่าจะชัดกว่านะครับนี่อันนี้คือเวลาปรับเบาะขึ้นมานั่งเนี่ยหน้าตาของเขาดีเป็นอย่างนี้เลยดูเนื้อเบาะเห็นไหมครับไม่มีฉีกขาดนะสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่วางแก้วเนี่ยมีให้ซ้ายขวาเลยนะฮะในเบาะแถวสามนะครับค่อนข้างโอเคนะคันนี้นะครับสะดวกสบายนะครับเป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวที่ใครหลายคนก็อยากได้นะครับเพราะว่าออปชั่นมาครบความสะดวกสบายมาครบนะครับเบาะแถวหลังพับเรียบแล้วก็ราคาก็เบากว่า Fortuner ด้วยนะครับอ่ะขึ้นมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับนี่น็อตฝาท้ายนะครับไม่มีถอดแกะงัดแงะนะครับสภาพเดิมนะตัวช่องรางน้ำนะครับดูเลยนี่เม็ดอาร์คนะครับคมๆอยู่ครบนะโช้คเดิมโรงงานนะฮะใน มิวเอ็ก โฉมนี้เนี่ยยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับฝาท้ายเป็นเปิดปิดธรรมดานะแต่ว่าเรื่องของความนิ่มความเบาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเปิดปิดมือเดียวได้เลยนะตัวนี้ฝาท้ายเบามากนะครับทำมาได้ไม่หนักนะครับผู้หญิงก็มือเดียวก็ดึงลงได้นะครับอ่ะทีนี้พาดูรอบคันเลยนี่ดูเหลี่ยมมุมเหลี่ยมคิ้วนะครับอันนี้ลักยิ้มไม่มีนะขนแมวมีบ้างนะครับรถมือสองธรรมดานะครับรอยขีดข่วนรอยขนแมวมีธรรมดาครับรถเราเราก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับก่อนส่งมอบเราสปาให้ดูแลให้ใหม่นะครับของนุ่งของเหลวเปลี่ยนให้หมดนะครับนี่ให้ดูสภาพรอบคันกันไปเลยนะครับให้เห็นเปรียบเสมือนว่าลูกค้าเนี่ยมาชมรถจริงเองกับตาเลยว่างั้นเถอะนะครับหรือว่าใครยังไม่เชื่อสายตาว่ารถมันสวยเดิมจริงหรือเปล่านะครับอยากจะเข้ามาชมรถจริงก็มาทุกวันนะครับโทรมานัดวันเวลาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้านะครับรถอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับเปิดขึ้นมาโอ้นี่มีรีโมทของตัววิทยุมาให้นะครับด้านล่างเล่มดำคู่มือนะครับสำเนาเล่มต่างๆนี่มาครบหมดนะครับนี่แผงแผงคอนโซลเรียงเป็นลายไม้เลยมีโลโก้ มิวเอ็ก ด้วยโอ้โหเป็นไงอย่างหล่ออย่างเท่ลูกค้านะใครชอบ มิวเอ็ก เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยน่าจะถูกใจสิ่งนี้เลย นี่อ่ะนี่น็อตประตูฝั่งนู้นดูไปแล้วดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ อ่าเห็นไหมฮะไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับคันนี้เนี่ยน็อตไม่ขยับสักจุดเลยนะนะครับรับประกันเลยนะฮะคันนี้เราเช็คประวัติศูนย์ให้แล้วนะครับหรือว่าใครยังไม่ชัวร์สามารถไปเช็คเองได้อีกทีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะนะครับรับประกันว่าคันนี้สวยเดิมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วสีนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะอ่ะทีนี้เราดูโครงสร้างรอบคันไปแล้วรวมถึงภายในส่วนต่อมานะครับที่ไม่ดูไม่ได้เลยคือใต้ฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใต้กระโปรงคันนี้มีอะไรครับผม ด้านหน้านะครับผมจะพาชมห้องเครื่องก่อนเลยนะนี่ตัวเครื่องก่อนเลยดีกว่านะครับมามาดูกันเลยนี่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Turbo นะครับผมเรื่องของพละกำลังก็ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับกรุงเทพต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาได้ปกติเลยนะแต่ว่าเรื่องของความสะใจความแรงเนี่ยอาจจะสู้ตัวเครื่อง สามพัน ไม่ได้นะครับเพราะว่าในโฉมนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า และตัว สามพัน นะก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยออกตัวอาจจะอื่นนิดนึงนะครับอาจจะออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่ต้องยอมรับเขาเลยนะแต่ว่าในในพอเข้าระยะเนี่ยพอรถมันเริ่มลอยตัวรอบเริ่มได้เนี่ยนะครับก็ปกติดีนะครับเร่งแซงอะไรต่างๆก็มั่นใจนะครับช่วงล่างก็โอเคนะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่ผมหมุนซ้ายทีขวาทีไม่ใช่อะไรจะให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหมรอยแต้มสีเนี่ยนะครับอยู่ครบโรงงานหมดนะฮะเทอร์โบเดิมหมดนะเครื่องยนต์ไม่เคยถอดแกะงัดแงะนะครับรอย mark รอยอาร์ครอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่เคยมีการปรับจูน remap จูนกล่องหรือว่ามีการดัดแปลงเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าอันนี้ของเดิมโรงงานหมดนะครับผมการันตีให้เลยนะหากไม่สวยไม่เดิมนะครับรับซื้อคืนทุกคันทุกกรณีนะครับไม่มีเงื่อนไขเลยนี่ เอ บี เอส นะครับมีให้ครบถ้วนหมดนะครับโครงสร้างนะฮะฝากระโปรงนะครับทั้งตัวน็อตบนน็อตล่างนะครับบานพับนี่ของเดิมหมดไม่เคยขยับถอดแกะนะนะครับนี่ก็ครบทั้งสี่บานแล้วนะประตูนะฮะทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยพาดูหมดแล้วนะครับว่าน็อตไม่มีขยับนะครับอ่านี่คานด้านหน้านะครับตรงๆนะฮะนี่ นะครับสภาพกริบๆเลยนะฮะเนี่ยก็จะเป็นสีด้านๆนี้นะรอยอาร์คนะครับสีมันจะไม่เหมือนสีข้างนอกเห็นไหมข้างนอกจะดูเงาๆนะครับแล้วก็ข้างในมันจะเป็นด้านๆอย่างนี้นะรถสวยเดิมโรงงานนะครับถ้าเปิดฝากระโปรงมานี่สีเดียวกับอ่าด้านนอกตัวรถเนี่ยกับตัวถังเนี่ยเดินกลับบ้านได้เลยนะครับรับประกันว่าทำสีมาชนมาทำเคลมมาแน่นอนนะครับนี่อันนี้ให้ดูกันชัดๆนะทั้งตัวบนตัวล่างนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องหานะครับอยู่ตรงด้านหน้าซ้ายนะครับอ่าเลขเครื่องเลขถังสามารถเอาเปรียบเทียบได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยตรงเป๊ะทุกจุดนะครับรถถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้หมดปกติเลยนะครับอ่าด้านบนนะครับฝาหน้าเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับอย่างที่บอกครับไม่เคยถอดก็ต้องเป็นฝาหน้าเดิมอยู่แล้วนะครับนี่สภาพนี่คลิปๆเลยบอกแล้วฮะว่าคลิปนี้ผมเน้นโครงสร้างหลักๆนะครับอ่าใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหา อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะครับหรือว่ารถยนต์เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวของเรานะครับ มิวเอ็กซ์ เป็นหนึ่งคันที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะราคาจับต้องได้ครับออปชั่นมาครบๆแน่นๆนะยิ่งเป็นคันนี้เนี่ยโฉมปี สิบเจ็ด ตัวฉลอง หกสิบ ปีเนี่ยราคาเหลือ เจ็ดแสน ต้นๆเนี่ยนะครับน่าจับน่าจองน่าคิดแล้วนะครับใครสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวย้ำรุ่นให้อีกทีนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ขับสองนะครับรุ่นฉลอง หกสิบ ปีนะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาเข้มนะครับตัวนี้ออปชั่นมาครบมากนะฮะอย่างที่พาดูกันไปเลยนะทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแส สนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ก็กลมๆก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกำเงินออกรถนะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะครับ เรามีแบงค์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ หรือว่าใครต้องการรับชมรถจริงนะ สามารถมาหาผมได้ทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้า ถนนร่มเกล้า แขวงเขตมีนบุรีนะครับ นี่ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกใจอย่ารอช้านะ ไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ ดูเป็นทางเลือกก็ได้นะครับ ไว้เปรียบเทียบหลายๆที่เนาะ หากยังไม่ถูกอกถูกใจที่ไหนก็กลับมาซื้อกับผมได้นะครับ คันนี้ให้สิทธิ์คนพร้อมจองก่อนเลยนะครับ ผมมีคันเดียวนะสีนี้นะครับ ที่เหลือมีสีเงินกับสีดำแล้วก็สีขาวนะครับอ่าสีเงินจะมีเยอะเลยนะ แต่ว่าสีเทามีคันเดียวนะครับ ใครพร้อมจองเอาไปเลยนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สนใจก็อย่ารอช้านะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ แล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันครับ ในรถครอบครัวเกรด A บวกบวกจะมาจอดอยู่ตรงนี้หน้าจอของคุณครับ ลาไปแล้ว สวัสดีฮะ